สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนกลุ่ม PACK TRADER ทำกำไรในตลาด IQ Option นะครับ ผม PACK TRADER นะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆในการทำกำไรในตลาดระบบใหม่ ที่พัฒนาต่อยอดมาจากเทคนิคเดิมนะครับ ที่เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อน Copy การเทรดได้ง่ายๆ และเหมาะสำหรับเทรดเดอร์ที่เน้นทำกำไรในตลาดเทอร์โบ เน้นเร็วและใช้ระยะเวลาสั้นนะครับ ที่สำคัญมีความแม่นยำสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ up เลยนะครับ ซึ่งเทคนิคที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ อาจจะมีคำถามว่ามันดีขนาดนั้นจริงหรือ หรือว่ามันใช้ได้ขนาดนั้นจริงหรือนะครับ ใช่ครับ ถ้าดีขนาดนี้เหมาะขนาดนี้สมาชิกคงอยากจะรู้เทคนิคกันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่าและการวิเคราะห์ในการเข้าซื้อนะครับ ที่เข้าใจได้ง่ายๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราไปดูวิธีการตั้งค่าเลยนะครับ โอเคนะครับ ในการตั้งค่านะครับ ในการตั้งค่าของเรานะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เข้ามานะครับ จะเป็นหน้ากราฟเปล่าแบบนี้นะครับสำหรับผู้ที่ไม่เคยตั้งค่านะครับ การตั้งค่าของเราเนี่ย เราจะใช้นะครับ แท่งเทียนนะครับ เราจะใช้แท่งเทียนนะครับ แล้วก็แท่งละนะครับ สิบห้า วินาทีนะครับ แท่งละ สิบห้า วินาทีนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเราตั้ง สิบห้า วินาทีนะครับ เราจะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะตั้งค่า indicator นะครับ ตั้งค่า indicator ของเราเนี่ย เราจะใช้ เอ็ม เอ นะครับ ดูตามเมาส์ผมได้เลยนะครับ เราจะใช้ เอ็ม เอ นะครับ กดเข้าไปแล้วก็ตั้งค่านะครับ เส้นที่หนึ่งของเรานะครับ เราจะตั้ง เอส เอ็ม เอ นะครับ สิบสี่ วันสีแดงนะครับ ตั้งตามนี้เลยนะครับ เส้นที่หนึ่งของเรานะครับ เส้นที่สองนะครับ เราจะใช้ เอ็ม เอ เหมือนกันนะครับ แต่รอบนี้เราจะเปลี่ยนนะครับ เป็น อี เอ็ม เอ นะครับ อี เอ็ม เอ สีเหลืองนะครับ สิบ วันนะครับ อี เอ็ม เอ สีเหลือง สิบ วันนะครับ แล้วก็เส้นที่สามนะครับ เราจะใช้นะครับ เส้น เอ็ม เอ เหมือนกันนะครับ เราจะใช้เป็น เอส เอส เอ็ม เอ นะครับ สีน้ำเงินนะครับ สิบสี่ วันนะครับ โอเคนะ ถ้าเราตั้งค่าสามเส้นออกมาแล้วนะครับ เราจะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วจะมี indicator อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราจะเพิ่มเข้ามาคือ indicator ที่เรียกว่า เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ การตั้งค่านะครับ เราจะตั้งค่าตามระบบพื้นฐานที่ให้มาเลยนะครับ สิบสอง ยี่สิบหก แล้วก็เก้านะครับ โอเคนะครับ กดสมัครใช้งานนะครับ ถ้าเราตั้งค่าเสร็จนะครับ เราตั้งค่าเสร็จจะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เราจะเพิ่มนะครับ ในส่วนของ เอส เอ อาร์ นะครับ หรือว่าจุดไข่ปลานะครับ เข้ามานะครับ ตั้งค่าตามระบบพื้นฐานเลยนะครับ ที่ขึ้นบนหน้าจอผมนะครับ แล้วก็ ตั้งตัวครับ factor นะครับ ค่ามาตรฐานเหมือนเดิมนะครับห้านะครับ สีเขียวแล้วก็สีแดงนะครับกดสมัครใช้งานนะครับ โอเคนะถ้าเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ตั้งค่า indicator ตามผมแล้วนะครับเราจะได้หน้าตานะครับออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับคือจะมีเส้น เอ็ม เอ สามเส้นนะครับมี แมค ดี มีตัว factor แล้วก็มีจุดไข่ปลานะครับอันนี้คือการตั้งค่านะครับ ในส่วนของการตั้งค่านะครับผ่านแล้วนะครับ ถ้าใครที่ดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้งานนะครับ indicator เหล่านี้นะครับแล้วก็ดูวิธี การสังเกตการวิเคราะห์ในจุดเข้าซื้อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตามภาพเลยนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับในส่วนของการตั้งค่านะครับก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับวิเคราะห์ในการเข้าทำกำไรนะครับในเทคนิคจุดกลับตัวนะครับ วิธีการสังเกตนะครับในการเข้าทำกำไรเทคนิคนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับเราจะต้องวิเคราะห์ก่อนว่านะครับเมื่อกี้เราคุยกันถึงว่าเราจะเข้าซื้อในจุดกลับตัวใช่ไหมแสดงว่าก่อนหน้านั้นต้องเป็นเทรนมาก่อนนะครับ เทคนิคนี้สำคัญที่สุดคือก่อนที่จะมีจุดกลับตัวนะครับในลักษณะ ตามเมาส์ที่ผมชี้ตรงนี้นะครับในลักษณะของกราฟอยู่ตรงนี้ต้องเป็นเทรนมาก่อนครับไม่ว่าจะเป็น up trend หรือว่า down trend นะครับแต่ว่าจะต้องเป็นเทรนมาก่อนหลังจากนั้นนะครับราคานะครับวิ่งนะครับวิ่งตัด วิ่งตัดลงมานะครับแล้วเส้น อี เอ็ม เอ นะครับสีเหลืองสิบวันนะครับตัดผ่านเส้น เอส เอ็ม เอ สีแดงสิบสี่วันนะครับ แบบนี้นะครับจะเข้าเหตุผลประกอบการซื้อในหัวข้อที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นราคาวิ่งลงมานะครับแล้วก็มีการขึ้นไปพักนะครับขึ้นไปพักตัวที่เส้น อี เอ็ม เอ สิบวันสีเหลืองตรงนี้นะครับราคามีการลงมาแล้วก็ขึ้นไปพักตัวนะครับ ดังหมายเลขที่สองตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเกิด factor นะครับตามรูปที่สามนะครับเกิดขึ้นบนแท่งนะครับ แล้วก็สี่จุดไข่ปลานะครับเรียงตัวรับการลงนะครับอย่างสวยงามแบบนี้นะครับแสดงว่า pattern นะครับแบบนี้คือ pattern ของจุดกลับตัวนะครับฉะนั้นเราจะทำการ put ณบริเวณที่ลูกศรชี้ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างในลักษณะของเทรนขาขึ้นนะครับแล้วกลับตัวเป็นเทรนขาลงหรือว่ากลับตัวเป็น sideway นะครับ แล้วเหตุผลที่ห้านะครับประกอบก็คือ แมค ดี นะครับ ในบริเวณตรงนี้นะครับ แมค ดี จะอยู่เหนือเส้นศูนย์นะครับในกรณีตัวอย่างขาขึ้นนะครับจะอยู่เหนือเหนือเส้นศูนย์แต่มีการนะครับ อ้าตัวนะครับมีการอ้าตัว เพื่อมีเพื่อบ่งบอกว่ามีแรงไปต่อ ในด้านล่างแบบนี้นะครับ อันนี้คือเหตุผลทั้งห้านะครับในการประกอบการเข้าซื้อนะครับ โอเคนะครับ ในลักษณะของขาขึ้นจะเป็นแบบนี้นะครับ up trend นะครับ คือมีเทรนขาขึ้นมาก่อนแล้วนะครับ หลังจากนั้นมีการกลับตัวลงมานะครับ เส้น อี เอ็ม เอ สีเหลืองนะครับ ตัดผ่านเส้น เอส เอ็ม เอ สีแดงลงมานะครับ หลังจากนั้นราคาขึ้นมาพักตัวที่เส้น อี เอ็ม เอ สีเหลืองอีกครั้งหนึ่ง factor เกิดจุดไข่ปลาเรียงตัวรับนะครับ แล้วก็ แมค ดี เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ห้าเหตุผลประกอบการลงนะครับ เราก็จะทำการ put บริเวณนี้เลยนะครับ ในเทรนขาลงเหมือนกันนะครับ ในเทรนขาลงก็คือก่อนหน้านี้ต้องเป็นเทรนขาลงมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นเส้น อี เอ็ม เอ สีเหลืองนะครับ สิบ วันตัดผ่านนะครับ เส้น เอส เอ็ม เอ สีแดง สิบสี่ วันขึ้นไปนะครับ แล้วมีการย่อลงมาพักตัวที่เส้น อี เอ็ม เอ สีเหลือง สิบ วันนะครับ แล้วจะเกิดจุด factor และจุดไข่ปลานะครับ เรียงตัวรับการขึ้นแบบสวยงามนะครับ แมค ดี ก็จะตรงข้ามกับตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือ การวิเคราะห์ในการเข้าซื้อนะครับ เดี๋ยวเรานะครับไปดู ไปดูตัวอย่างจริงนะครับ ในโปรแกรม IQ Option กันเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นจุดเข้าซื้อนะครับ ตามที่เทคนิคที่เราเรียนกันมาเมื่อกี้นะครับ เทคนิคที่เราวิเคราะห์กันนะครับ คือเป็นเทรนนะครับ เป็นเทรนแล้วก็นะครับ มีการทะลุลงมานะครับ แล้วก็ขึ้นไปพักตัวนะครับ ที่เส้น อี เอ็ม เอ สิบ วันสีเหลืองนะครับ หลังจากนั้นจุดไข่ปลาเรียงตัวนะครับ แล้วก็ factor เกิดตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วในลักษณะนี้เราก็จะ put ตรงนี้เลยนะครับ ตามเทคนิควิเคราะห์ของเรานะครับ โอเคนะครับ แบบนี้ก็ win แล้วนะครับ สนใจร่วมกลุ่มกับเราเรียนรู้เทคนิคการทำกำไรในตลาด Binary Option ได้ในช่องทางที่ขึ้นหน้าจอผมณตอนนี้เลยนะครับ สำหรับวิดีโอต่อไปสำหรับสมาชิกหรือว่าเทรดเดอร์ท่านใด ที่ยังมีข้อสงสัยในการเทรดในตลาดนี้แล้วยังล้างพอร์ต ในวิดีโอต่อไปมีคำตอบของคำถามนี้อยู่ในนั้นรวมถึงเทคนิคการบริหารพอร์ตฉบับนักลงทุน อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข้อมูลดีๆแบบนี้ได้ในช่องของ PACK TRADER ผม PACK TRADER สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ